นตามการายาตอนตอนมอนก่อนเตือนเลียนมาปุงกะลาวาตนรมาตันปูทำฝันเต็มได้สงตรงมังกันโสมาแต่อีพออีแม่พอคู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 ่อุลานะมาตาสุปะตดกดมัดกะสันลันมันกะตาฟ้าดินปนกินวันโตกดมัดกะสันสัมมังกุโตโสมานามังกะตวงองมันกาสุลนามันกะใจรูปใดน้ำใดองค์ใดย่านใดปุงกะไลไว้สอนบอนก่อนบุญตาเรียนเตียอันตัวมีมีมามาอัมมาการโรวาต้นสนโลนมนกตากากมากตันลันบุญนันเมียนกตาเจ้าภาพแจ้งให้ปังกะไลไว้ใส่มากะตัวหัวมาก้อนลมมาตือกึ่งมาแก่นแดนแบนสุมาตาผู้ขามาขออลมอันนำมาแตกแกกเมงกะส่วนมนกันตนมาเติดพุทธังเปิดตัมบังเปิดตังข้างเปิดเกิดวัดกระตนส่วนมนกระโตโกกบังกะซ้อนอ่อนมอนคนเตาผู้เฝ้าก็ให้มีอยู่มีกินเด้อผู้ยาเอ้ยบังกะไตผู้ไปผู้มามังกะไตกราบไหว้และบูชาความเสียความศรัทธามังกะเติดผู้ตั้งบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเกิดตัวเกิดลาภเกิดหมานการบันใจผู้มาคันลำบาตนวันมันการตานทำบุกตานถาบุกสาบานไว้บังกะไตว่าบริษัทโรงงานการมันไก่ไตอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันสตบตกรมตอบตสทมังกะตันวันโตสสปรมาไตเป็นเจ้าเป็นนายปังกะเตียนลูกเลี้ยนเปลี่ยนเกียนว่าต่อไปเมืองนอกเมืองไทยบรยายหินมาตั้งเดินทางปลอดภัยผู้ไรมาไตตุมาตาบผู้มากราบมาไหวกลับไปมีโศกมีลาภกลับมาตกตกมันคุณกันลานมันไตเห็นในไว้ซ้อนมองกันจานอธิษฐานจิตไว้ปังกะไตสู้นามาตาสู้มาไตไปแล้วให้ชนะชัยยะชัยโยชีตังเนปังกะเตเวสวนสวนมอนมันกันแล้วมานั้นในวันก่อนมอนก่อนเรื่องก่อนเอาเด้อพ่อมันกันแต่เอาเด้อแม่ปากกะเลแวส่วนมอนก่อนส่วนมันตามสามตัววนส่วนมอนกันส่วนมอนก่อนสุนังกระนังกายามังการุยาเตมังกะยาอรหังธัมโมธัมมาติวิอินามาตาสุตังกันเตวันตนลัดตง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 น้องมังกังซองน้องน้องกุ้งจริงมังต่อสองสองสองต่อสองสองลัดตงลัดตงสองงูสองเห็นคนเตียนวันตอนโอลันมอนมอนกันวันมังกาปูญาเอ๋ยมังกาตวนมวนมอมวนมอปะตะลอมาตอสุปะตัมลำมูวาเตียนยำนันก่อนร้อนมาเตียนเพียนกันวันตอนตอนร้อนมันตนตนโอ้โหมกเกาแดนตื่นมันร้อนนันตนร้อนมันนันก็พุทโธมันก็โตโซโลนะไตอินะมินะมะนังกันโตหันเตเลกะยันถึงวิกึงกลังกะตาหิกรนังคัจจามิ ตุปะเติดพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกพระหันนาจำเป็นโมบังเกิดเปิดพมกตายติมามาอิสาวาสุตุสาวาอิจิปิเสกีกาวิติเตเลคราโบนะโมพุทธายามันนามันตังกโตโสนังกรยติอารยานามกาตโตปะการามาตุงคงมการามาตาตอนเป็นปาดังอยู่มุกดาหารปังการามาตานตนมากาเตียมาทางดูมาทางพี่เป็นลามาตินสุริวาลามาเตสีสเกตาลาตุนามาตาสุรินทินเวลามาตามริลัมบันนามาตาปุเตสักเตียวแล้วมาตาสุตังกตน อุบลราชธานีบุญธรรมสินตาจินตายธรรมมุมังมังตระเมมกะโตธรรมเจติมกะตาลติมานามาเตปิตนามาเตปิสารยตาวรญามานามาตาของกลกรรมกรรมดีนามาตอกยาดีออกลมาตอกมาตุวานีมันนามาเตติหนึ่งกันยาปลามาตาตุลามาตาของจลากันนามาตาตามกะตอกเพิ่นมาออกอยู่ร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองจังมการามาตาปุญญาเอ้ยปารามาเตเสมการามาตาตุตามาเตนเป็นตุอนามาโตโตมาลามาโตมามาตาลามาตาลานามาโต รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่1 กันยายน เลขที่ออก แนบแนบ
เจ็ด
ปูมองเห็นเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เลขเจ็ดครับเลขเจ็ด
พี่น้องนะครับ
เลขเจ็ด
เจ็ดเนื้อค่ะเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เลขนะครับ
เจ็ด
เลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ด
มาแล้ว
เจ็ดนะครับ
ครับ
ขึ้นมาเลยครับทั้งหมดเจ็ดนะครับ
ไม่ประกาศกระดาษเขียนไว้
ที่สองครับ
ประกาศ
เอา
สอง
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 เหมือนยายจุดเลย
เจ็ดสอง
สองเจ็ด
หลักกิโลเลย
หลักกิโล เลขหลักกิโลนะครับท่านผู้ชม
หลักกิโลเด้อ FC
ข้างหน้าเมืองเกิ้งเลยโอ้ยพี่น้องนะครับ ซอยพิมพ์เด้อนะครับ 72นะครับ
72
72 ตัวที่สามนะคะ FC ดูให้ดี
สามดูดีดูดีด้วยกันชัดๆครับ72ครับ
72ตัวที่สามเด้อค่ะ ตัวที่สาม
มีอะไรบ้างครับ7 72แล้วป่ะ72
72แล้วนะครับ
ตัวที่สามนะคะ ตัวที่สาม
สามลุ้นกันครับ
725
725
725
5ครับ75มานะครับ75
725
725นะ FC ของยาย
ซอยพิมพ์นะครับ725นะครับสามตัวนะ
725นะคะ725
5นะครับ
725
25นะคะ FC พิมพ์ด้วยเด้อ
พิมพ์ขอ
อริยสเตเวโสมกโตโสมตุสรุปสองตัวตรงโคจะสร้างมกรมตัง
725
ข้าพเจ้ากับผมร่างสังขารหนูเดชชัยสร้างสุระมังกรมัตตาสุปตอกไม่ได้หลอกได้ลวงใครปังกรายไม่ไตสุมาตาไม่เคยมาเป็นครั้งแรกโศกแสกเมกะตัมขอย้ำอีกครั้งกรมาตังกองมาตองสุปตุกสองลูกผูกมากตองปิงปองกองมังกะโซมากตน บนล่างกลางมังกรสนมันเติดนะโมเปิดสโมเปิดสงกรยงอสงมกตาภาพเมียโมอัสมาไตถ้าใช่แล้วดึงขึ้นมาปะกระมาตาสุกตอมพร้อมกันเลยมาโกตัวโซมาตองสองตัวตรงนะโม
จุ่มนะพิมพ์ไม่หน่อยด้วยจ้ะ72ครับ
สามตัว75 725
สามตัว725นะครับ
725เด้อค่ะสามตัวเหลือสองตัวแล้วค่ะสองตัว
สองตัว725ที่มีแต่หมดขอบคุณด้วยจ้ะ
จับมาทีเดียวสองตัวเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ
จับมาทีเดียวสองลูก
ได้อะไรครับ
สองลูกว่าสองตัว
สองตัวเลย
จับมาทีเดียวสองลูกเลยนะคะเนาะ
วนๆดูตัวลุ้นกันครับ
ห้า
สองตัวเลยสองตัวเลยจับทีเดียวเลย
สาม
สาม
แปด
3 3 8
8
3 3 8
3 3 3 8
38นะคะ38
เอาช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ83บอก
38 83นะคะ
725กับ83พิมพ์ให้ในเด้อพี่น้อง
8กับ3ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
88
88ก็ได้33ก็ได้หมด
ค่ะ88 33ก็ได้เด้อค่ะอ๋อ
จะได้ครึ่งไงท้องไปยัง
สัญญา
เบิ้งเลยจ้ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วจับปูปูขึ้นหน่อย
จะได้ครึ่งไงท้องว่าจะเนาะคู่บ้านเนาะ
ทอง
อ่ะ
เลขตรงกันกับของอาจารย์แล้วเดี๋ยวนี้38
ตรงกันกับ ใครล้มเลยครับ ให้เลขเสร็จล้มเลยครับเลขเขานะครับ
ก็ล้มตึ้งเลยนะคะ FC นะคะ
เดี๋ยวให้อาจารย์เซียมดู
ถ้าเราจะล้มนะคะ
อืมให้เลข
ใช้สิเมื่อยเนาะ
มีสิทธาเลยเนาะ
ใช่ ให้เลขเสร็จแล้วก็ล้ม
ว่าจะล้มเลยนะคะ
อืม
จำภาพไปหมดเนาะ
ที่ละเป็นจังซี่ละ
เวลาเพิ่นบอกเลข
38นี่ตรงกับเลขอาจารย์นะ
38ตรงกัน
อาจารย์ให้538เนาะ
38
ตรงกับเลขอาจารย์ดูมือดูมือ
ดูมือดูมือดูมือครับ
พนมมือ
อ๋อขอบคุณครับ
ไปแล้วดูไม่ทัน
ลมตึงเลย
ลมตึ้งเลยครับดูมือดูมือ FC นะครับ
ขยาก
ลูกเองดอก
ขยาก
FC ดูมือนะครับดูดูดูดีนะบอกเลขเสร็จล้มกิ้ง
7 7
7
7 7นะครับ7นะครับ
5
7 2ครับ7 2
72นะครับ FC นะครับ
หมุนหมุนหมุน
หมุนไปหมุนมากลับไปกลับมานะครับ
หมุนกลับไปกลับมานะครับ
ห้าห้า
5
7 2 5นะครับ7 2 5
2 5 7 2 5
725
ดูมือเอาดูมือเอานะครับ
ที่หลักกิโล
หลักกิโลนะครับ
หลักกิโล
หลักกิโลเด้อท่านผู้ชมเลขหลักกิโลนะครับ
หลักกิโล
7227ครับ
อยู่ในนี้แหละครับออกแท้ๆครับ
หลังจากที่ให้เลขเสร็จงายทองนะครับ ปู่เดือนชัยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ FC เราดูด้วยกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นี่นะคะ FC นะหลักกิโล
สาธุสาธุ
งายทอง
อีหยังวันหนึงเป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยังวะหั่น
เป็นคนนี่แล้ว
โอ้
งายทองครับปู่
หงายท้องปางงางว่าแม่นว่าแต่ความดัน
สาธุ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 
ตกใจเบิดเลยเนาะ
สาธุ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 
ออกออกออกเด้อ
สาธุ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  เอ้ย สมหวังสมใจ
อธิษฐานจิตนะครับ FC
ห่วย ก็ถือเคียงถือเคียงอัน การแซมปะโทบ่ดิ เอ้า แต่จังได๋ก็เอาจังซั่นล่ะเนาะ
ครับผม
ผู้เรียนใช้ก็บ่ฮู้หยังเด้คันฮู้ก็สิซื้อเอาเองนั่นล่ะ มามื้อนี้ก็ได้จังซี่เด้อ FC สู่ช่องก็ดี
ครับ
สู่ผู้สู่คน
725กับ
ปู่เดือนชัยไม่ได้มามุสาไม่ได้มาหลอกมาลวงใครนะพิจารณาญาณตาดูหูฟังดังดมใจเป็นกลางสังขารเป็นหลักตาดูหูฟังให้นะ ตะโซ่เขามีห่วมกันปู่เดือนชัยไปที่ไหนข้างแรกอ่ะ บ่ถือแต่เสาหัวกับผู้บ่ซื้อ
ค่ะ
บ่ถือแต่เสาหัวกับผู้บ่ซื้อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนไปภูลงภูหินต่างไปภูหินเหล็กไฟก็ไปครั้งแรกเพิ่นก็ให้มา มื้อนี้ที่นี่ก็
ครั้งแรก
เห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ในทีวี ว่าหลักกิโลให้โชคให้ลาภปู่วันนี้ปู่เดือนชัยก็ได้มา กับ YouTube หลายช่อง พร้อมจานแซมนะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านพิจารณาญาณนะ อยู่ในใจเสมอ 3กับ8ตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง เคยเห็นพ่อใหญ่หนึ่งกองก้นตดอยู่สารคามบ่
33 88ก็ได้นะคะ33ก็ได้88ก็ได้
88เนาะพูด
อ้าวแสดงว่าข้างล่างนี่8บ่ไปใส่มาใส่ยังอยู่เนาะ
ครับ
คันไฮโลก็ติดน้ำลายไว้แล้ว
ค่ะ
8
8
ไล่เลยบาดนี้
แปดตายว่ะแปดตาย
มักไผมักมั่นสันกลันโปเตวัดเศร้ามาโกกโศกลาบโศกหมานการบันตนต้นมะกะเตา ผู้ขาเป็นผู้ปากผู้เว้าสูเจ้าพากันรวย
สาธุ สาธุ
รวยแล้วก็ปันผู้เดินเช่นนั้นไปเด้อ เอาสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุรวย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 
รวยทุกคนเด้อ
อยู่คักบาด
อยู่อยู่อยู่
แท้ๆ
เอาไม้เบิ่ง
ต่างประเทศปีศาจซบโซฟาอ่าน
เอาไม้
อาจารย์ผู้เดือนเป็นคนพูด กดพูดพูดก็ออก88
นั่น
นั่งคันไหนออกคันนั้น
นั่น
มื้อนี้ก็ออกน้อย6:30 16ขี่สมปองอยู่บ่เนี่ยนั่นเหตุบังเอิญอยู่บ่มันของแท้
ของแท้
แม่นแต่เรียกไงถึงอีกจักสิไปอยู่ไส
มาพี่แหละครับ
มาคือเก่าเนาะ
ครับ
มาคือเก่าครับ
มาอยู่หมองนี่นะครับ
สาธุ